นี่คือไผ่หกอินโดนะครับหกอินโดนีเซีย ตัวนี้เป็นไผ่สุดยอดไผ่เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย ลักษณะก็คือ Dendrocalamus asper นั่นเอง แต่เป็นสายพันธุ์อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นไผ่ขนาดกลาง เส้นผ่าศูนย์กลางลำไม้ก็คืออยู่ที่ 4-6 นิ้วนะครับ เป็นไผ่ขนาดกลาง แล้วก็มีผลผลิตเยอะมากนะครับ อันนี้คือไผ่อายุ 4 ปีนะฮะ ไผ่กอนี้อายุ 4 ปี แต่มีมากกว่า 120 ลำนะฮะ ก็คือผลผลิตเขาเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับไผ่ทั่วๆไปนะฮะ ห่างกันสักประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้ผลผลิตเยอะจริงๆจำนวนลำไม้นะครับ หน่อไม้อร่อยนะครับ รสชาติดีมาก ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆไผ่ตรงบ้านเรานี่เอง แต่มันเป็นสายพันธุ์ที่เขาปลูกเพื่อใช้ลำไม้โดยเฉพาะ ลำไม้เห็นไหมครับข้างบน ลำไม้ตรงเนื้อไม้หนานะครับ ตรงด้านโคนเนี่ยหนาจนเกือบจะตันนะฮะ จนเกือบจะตันด้านโคนแล้วก็ด้านปลายก็ยังหนาอยู่ดีนะครับ หนาเป็นสุดปลายลำ ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ 15 เมตร 15 เมตรถึง 20 เมตรได้นะครับความสูง ตัวนี้มีดีตรงที่จำนวนลำที่เยอะนะครับ แล้วก็หน่อไม้นะครับ ประมาณ 4-50 หน่อต่อปี ก็คือเยอะมากนะครับ 4-50 หน่อต่อปีเนี่ยผลผลิตถือว่าสูงมากเป็นอันดับต้นๆนะครับของไผ่ที่หน่อดกนะตัวนี้น่าสนใจที่จะปลูกในเชิงเศรษฐกิจนะครับ เอาไว้ใช้ลำนะฮะใช้ลำไม้มีความแกร่งมากนะครับในลักษณะสไตล์ของไผ่ตรงนะฮะใช้ในงานก่อสร้างงานโครงสร้างสร้างบ้านไม้ สร้างรีสอร์ทนะครับสร้างทุกอย่างได้หมดนะครับทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ทุกอย่างได้หมดนะฮะตัวนี้หนาและมีความแข็งแกร่ง ไม่แพ้ไม้ชนิดใดๆในโลกนี้เลยนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกที่มีความแกร่งมากนะฮะ ไม้ชนิดนี้น่าสนใจครับท่านใดที่สนใจนะครับดูสายพันธุ์นี้นะครับเรานำมาจากประเทศอินโดนีเซียแล้วมาปลูกทดสอบที่ประเทศไทยอายุ 4 ปีได้ประมาณนี้ลองดูกอครับดูกอทั้งหมดนะฮะกอใหญ่มากนะครับกอใหญ่มากอันนี้แค่ 4 ปีเอง ถ้าเราปลูกเป็นจำนวนเยอะๆเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจไผ่ได้ง่าย ๆเลยนะครับจากไม้ชนิดนี้ลำก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไปนะครับเหมาะที่จะปลูกในเชิงเศรษฐกิจเอาเป็นไม้ใช้สอยในครัวเรือนนะครับในเลือกสวนไร่นาหรือว่าปลูกเข้าอุตสาหกรรมแปรรูปไม้ไผ่ได้ ตัวนี้น่าสนใจครับไผ่หกอินโดฝากไว้นะครับไผ่หกอินโดนีเซียครับผม